สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ มันเป็น ตู้เย็นประตูเดียวอะครับ ลูกค้าแจ้งมาครับ เนี่ยครับ ใช้ของมีคมอะครับ ประมาณมีดเนี่ยครับ รูใหญ่เหมือนกันนะครับ ลูกค้าพยายามจะแก้ไขอะครับ พยายามเอาตะกั่วครับละลายแล้วก็หยอดนะครับ เพื่อปิด แต่มันไม่อยู่อะครับ เอางี้เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดเรื้อก่อนนะครับ เพื่อมันจะได้ เข้าไปแก้ไขได้สะดวกขึ้นนะครับ หรือฝาหน้าครับ ถอดเทอร์โมออกก่อน อาการประตูเดียวอะครับ เจอบ่อยอะครับ เพราะว่าบางครั้งน้ำแข็งมันเกาะครับทำให้มันทำความเย็นไม่ได้ครับ ลูกค้าก็เร่งที่จะใช้เครื่อง ก็เลยแกก็คงจะใช้วิธีของแกครับ ถอดปลั๊กไว้ก็ละลายยากก็เลยงัดเลยครับ ตู้เย็นตู้นี้ครับ อายุใช้งานน่าจะ10 กว่าปีแล้วครับ ดูครับ มันมีผุพังไปเยอะแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยว คือเราต้องขูดตัวเคลือบสีออกก่อนนะครับ เนี่ยครับ ให้มันเป็นพื้นเดียวกับตะกั่วเลยครับ เป็นพื้น เหมือน มีเนียมเนี่ยครับ มีเนียมบางขูดครับ ความกว้างให้มันอยู่ที่ประมาณน่าจะเซนกว่าๆครับ ประมาณ 2-3 เซนก็ได้กว้างๆหน่อยครับแล้วก็ใช้กาวตัวนี้เป็นกาวซีเมนต์เหล็กนะครับ เป็นกาว AB อะครับ ที่เอามาผสมกัน ในอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ แล้วก็คน
อ๋อต้อง
ให้มันเข้ากัน แล้วก็พยายามที่จะ
น้อยกว่าบ่
อย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับคนให้เร็ว
ทาได้แม่นบ่ครับ
แล้วก็เอาไปป้ายเลยครับ เนี่ยครับ
ปาดให้มันงามนะ เฮ็ดให้มัน
พยายามอย่ากดลงนะครับ ถ้ากดลงแล้วเนี่ยครับซีเมนต์เหล็กมันจะเข้าไปอุดที่รูครับ
ขึ้นต้องเฮ็ดสองรอบเลย
เราพยายามปลูกทีละหน่อยครับ เพื่อไม่ให้มันไหลเพื่อไปปิดช่องเดินของระบบน้ำยาครับ
เพราะว่าบางครั้งถ้ามันหนาแห้งเนี่ย มัน ออกแห้ง
ถ้าอยากให้ดีเราก็ต้องอาบสองรอบอะครับ อาบสองรอบก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณน่าจะนานอยู่ครับ 5-6 ถึงชั่วโมงครับ 5-6 ชั่วโมง เราก็อาศัยทำอย่างอื่นรอครับไอ้นี่คือ ต้องทำระบบอะครับ เพราะว่าคงจะต้องมีคราบ
เดี๋ยวกันเห็นคนโพสต์คนหยัง
ฝุ่น หรือละอองเข้าไปอยู่ในระบบ
ในเพจชุมชนบึงอ่ะ
ของน้ำยาครับ
เดี๋ยวผมจะไปคอมเมนต์บอกแล้วก็แท็กเจ้าเลย
เราใช้หลักการเหมือน
ว่า สร้างเขานี่
EP ที่ผ่านมาครับ EP ตู้แช่ครับเราไล่จากท่อ
แนะนำดีผมอยู่
suction นะครับ ท่อดูดอะครับ ให้มันไหลผ่านออกมาทาง cap tube อะครับ
ขายวันอาทิตย์วัน
ทายอยู่แม่นบ่
ในสถานะในการไล่ระบบนะครับเรา
ครับ เจ้าไปตัดเสียงเบาออก
คว่ำถังนะครับ
เออ
ใช้น้ำยาครับน้ำยาตัวไหนก็ได้
เออก็ตัดเสียงอยู่แล้วล่ะ
R22 ก็ได้ R32 ก็ได้ หรือ 410ก็ได้
บางครั้งข่อยก็ต้อง
แต่ให้เราอยู่สถานะการคว่ำถังนะครับ
คุยกับลูกค้าคือเจ้าจังซี่ข่อย
เพราะว่าเราจะใช้ของเหลวนะครับ
ก็ต้องตัดออกนี่เนาะ เอาสาระนะเขามาเอาสาระเข้าไปไหนมา
ใช้ของเหลวในการ อัดสิ่งสกปรกหรืออุดตันใน
ที่ว่าเปิดไปรถฝามัน
cap tube ประมาณนี้ครับ
เปิดไปโหลดเนี่ยมันแห่งจากข้างนอกได้นี่
ไล่ออกมาทาง cap tube อะครับ
แข็งเลยได้นี่
แข็งไว้ข้างนอก
แข็งจากข้างนอก
เนื้อในท่านได้แข็งหรอก
แมน
ข้างนอกมันถือลมเนาะ
แห้งแล้วครับ
แมน
ต้องเปิดฝา
ต้องใส่ไว้เออเปิดฝาไป
ผมปล่อยไว้นะครับ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงเข้ามาดู แล้วก็จะทำ
ผมเคยใส่อยู่เก่า
ในการไล่ระบบอะครับ
เกาเอบี้อะไร
ปูหนาๆพี่แหละ
เกาซีเมนต์เหล็ก
ผมใช้ R22 นะครับ ค่อยๆเปิดนะครับ เพราะว่าบางครั้งการอุดของเราอาจจะไม่ดีมาอาจจะทะลุออกมาได้ เราปล่อยในน้ำยาพอดีอะครับ ปล่อยเบาๆแต่ให้มันเป็นของเหลวอะครับ แล้วให้มันออกมาทาง cap tube เป็นน้ำอะครับ เราต้องสม่ำเสมอนะครับ เราต้องมาดูว่ามันฉีดออกมาสม่ำเสมอไหมครับ รูปแบบมันก็คล้ายๆ EP ที่ผ่านมาครับของตู้แช่
ว่าแล้วปลุกกันได้หรอ
ก็ตู้แช่ไอ้ตู้เย็นตู้นี้มันเป็น ตู้ที่ไม่ใหญ่ครับ เราไม่จำเป็นต้องไล่ยาวครับ แต่เราขอให้มันไหลออกมาแล้วก็มันสะดวกครับ ผ่าน cap tube ไม่สะดุดนะครับ เป็นน้ำครับ ครับ แล้วก็ปิดระบบเลยครับ เดี๋ยวผมจะ run งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยน cap tube ให้ ไม่ใช่เปลี่ยน cap tube เปลี่ยน dryer ครับ แล้วก็เข้าระบบ เติมน้ำยาเข้าไปได้เลยครับ นี่ครับ คอมเดินแล้วครับ น้ำยาผมจะเติมที่ประมาณ 1-2 ปอนด์นะครับ ดูกระแสของที่มิเตอร์ครับ ตอนนี้มัน run อยู่ที่ 0.4 0.45 ครับ เราก็เทียบกระแสแล้วก็น้ำยาไปด้วยครับ อาศัยจับที่ท่อ liquid นะครับ ว่ามันท่อมันร้อนไหมแล้วข้างๆตู้อะครับ มันจะเป็นการระบายอากาศของมันนะครับ ข้างๆตู้อย่างเงี้ย มันร้อนยัง แล้วก็เข้าไปดูตรงช่อง evap อะครับ ช่องแช่แข็งอะครับ ว่ามันมี ไอเย็นทั่วคอยไหม หลักการมันก็มีประมาณเนี้ยครับ ไม่ยากครับ มันยากตรงอุดเนี่ยครับ มันต้องใช้เวลาครับ เพราะต้องให้ซีเมนต์เหล็กมันแห้งอะครับ ซีเมนต์เหล็กนี่ราคาไม่สูงครับ90กว่าบาทนะครับลูกค้าเอามา สามารถเอามายาได้เลยครับเอามายาเอามาโป๊ได้ขัดให้มันสะอาดนะครับเอากระดาษทรายขูดให้มันเรียบอะครับ ก็ไม่มีช่องเล็ดลอดนะครับให้มันเรียบที่สุดนะครับแล้วก็โปะเข้าไปครับโปะสักรอบสองรอบก็ได้ครับแล้วปล่อยให้แห้งนะครับ มีแค่นี้ครับไม่มีอะไร ตู้เย็นตู้นี้น่าจะใช้ได้ต่ออีกครับ ถ้าคอมไม่น็อกก่อนนะครับ ตอนนี้กระแสอยู่ที่ 4.8 4.9 ครับ ค่อยๆเติมนะครับค่อยๆดูเอา อย่าให้กระแสมันโหลดเกินเดี๋ยวคอมเพรสเซอร์ overload มันตัดนะครับ แต่ถ้าตู้เย็นประตูเดียวนะครับผมจะ ให้กระแสอยู่ที่ 0.5 0.48 แล้วก็น้ำยาอยู่ที่ประมาณ 1 ถึง 3 ปอนด์อย่างเงี้ย เพราะว่ารุ่นนี้ผม search ดูแล้วครับผมไม่รู้ว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ครับแต่ผมเอาหลักการของตู้ที่ผมผ่านๆมาครับ ขอให้ข้างตู้ร้อนแล้วก็ในช่อง evap ช่อง แช่แข็งอะครับ ไอเย็นทั่วคอยอะครับ เปรียบเทียบกัน3อย่างครับทั้งน้ำยาแล้วก็กระแสแล้วก็ ภายในช่องอะครับช่อง evap อะครับให้มัน สามารถฉีดทำความเย็นทั่วคอยอะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับแต่อย่าให้กระแสเกิน 0.7 แล้วกันนะครับเพราะว่าตู้นี้เป็นคอมเพรสเซอร์ตัวเล็กอะครับ ตู้เย็นตู้นี้มีอาการเดียวนะครับคือ คมมีดอะครับ ในการงัดน้ำแข็งแล้วมันทะลุครับลูกค้าหลายเจ้าครับอาการเดียวกันอย่างเงี้ยครับที่ตามๆกันไป เพราะบางครั้งปล่อยให้มันละลายเองมันใช้เวลานานครับเป็นวันอย่างเงี้ย ลูกค้าก็รอไม่ได้ครับจะแช่น้ำแช่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยงัดซะเลย บางคนก็ใช้น้ำร้อนนะครับต้มน้ำร้อนแล้วก็สาดใส่ก็มี ครับรีวิวนี้ของตู้เย็นประตูเดียวอาการรั่ว ผมขอจบงานและส่งงานลูกค้าแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ อืม